สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ครูรุ่งมาแล้วนะคะ ครูรุ่งจากเพจครูรุ่งชีวิตขีดเองนะคะ เพจนี้นะคะ สร้างขึ้นมาสำหรับคนที่อยากจะปรับเปลี่ยนชีวิต อยากจะพัฒนาชีวิตให้มันไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ และแน่นอนนะคะ ถ้าใครเข้ามาเยี่ยมชมเพจของครูรุ่งนะคะ คุณจะได้ไอเดียดีๆในการปรับเปลี่ยนชีวิต คุณจะได้แนวคิดดีๆในการเปลี่ยนชีวิตใหม่ และคุณจะได้ข้อคิดดีๆในการเอาไปลงมือทำ เอาไปลงมือปฏิบัติพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นดีขึ้น และดีขึ้นในทุกๆวันนั่นเองนะคะ เออ วันนี้ครูรุ่งมาในเสื้อสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ วันนี้มาสองทุ่มสามสิบห้านะคะ ครูใช้เวลาไม่นานวันนี้มาดึกแล้วค่ะครูรุ่งขานะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ใครที่มาสดได้ดูสด แต่ถ้าใครที่สดไม่ได้ดูย้อนหลังเอานะคะ สามารถเอาไปปรับเปลี่ยน เอาไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้เลยนะคะ ครูเชื่อนะคะ ว่ามันจะทำให้ชีวิตทุกคนน่ะดีขึ้น อ่ะ วันนี้ครูมีเทคนิคนะคะ ครูมีเทคนิคในการที่จะมาช่วยทำให้ชีวิตของเราเน่ะไปในทางที่ดี แน่นอนค่ะ หลายต่อหลายคนอ่ะ บางคนบอกว่าครูขาจะปรับเปลี่ยนชีวิตจะพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นต้องเริ่มยังไงนะคะ ครูรุ่งจะบอกแบบนี้ ทุกคนที่จะต้องเปลี่ยนชีวิต เราไม่ใช่เริ่มต้นที่การกระทำ เพราะว่ามันจะหินมากๆ มันจะยากมากๆอยู่ดีๆ จะมาให้การกระทำเราเปลี่ยนนะคะ การที่จะเปลี่ยนชีวิตนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเริ่มเปลี่ยนเลยก็คือ เปลี่ยนความคิดนะคะ เราจะต้องปรับเปลี่ยนความคิดของเรา เพราะว่าอะไรการกระทำทุกอย่าง นิสัยทุกอย่างที่เราทำที่เราโชว์เราเสนอออกมาทุกวันเนี่ยมาจากความคิดนะคะ ใจเริ่มคิด ใจเริ่มชอบ สมองเริ่มคิด แล้วก็ส่งผลออกมาถึงการกระทำ มันถึงได้มีนิสัยขึ้นมาทุกวันนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนนิสัยแบบเดิมไม่เอาแล้วครู ไม่เอาแล้วค่ะคุณลุงขาจะเปลี่ยนให้เป็นแบบใหม่ นิสัยแบบเดิมมันล่องลอย มันไม่เป็นโลเป็นพาย มันไม่มีจุดหมายปลายทาง มันไม่มีที่มาที่ไปนะคะเหมือนผักตบชวาลอยน้ำไปลอยน้ำมา แน่นอนเมื่อก่อนครูรุ่งเองก็เคยเป็น เราไม่ใช่คนไม่ดี เพียงแต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่รู้จักการเซตเป้าหมายทางไปที่ชัดเจน เราไม่รู้ว่าจะเดินทางไปทางไหนนะคะ เพราะเมื่อก่อนไม่มีใครสอนเรา เราก็ลอยไปลอยมาเหมือนผักตบชวานะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้นะคะ ว่าชีวิตเราโอเคมันจะต้องเปลี่ยนต้องพัฒนา วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยการเปลี่ยนนิสัยนะคะ ให้ไปในทางที่ดีโดยการที่เปลี่ยนที่ความคิดก่อนอ่ะทีนี้ยังไงคะครูขา พวกเราทั่วๆไปส่วนใหญ่นะคะเราจะคุ้นชินกับการคิดในด้านป้องกันตนเองป้องกันเซฟตัวเองมันคือการคิดไปในทางลบไว้ก่อน เผื่อความเสียใจ เผื่อว่าถ้ามันถ้าเราคิดในทางที่อยากได้เกินไปในทางบวกเกินไปเกิดมันพลาดขึ้นมาล่ะ เราจะเสียใจป้องกันความเสียใจก็เลยคิดในทางลบไว้ก่อนว่าไม่ได้หรอกไม่ดีหรอกไม่มีหรอกไม่มาหรอก ทั้งหมดเนี้ยคือความคิดลบ ถามว่ามันทำร้ายใครหรือเปล่าครูไม่ใช่ค่ะไม่ทำร้ายใครแต่มันจะทำให้เราคุ้นชินกับการคิดในด้านที่ไม่เพิ่มพูน การคิดที่ไม่เพิ่มพูนการคิดที่ขาดแคลนการคิดที่ ไม่ได้ในสิ่งที่ดีทั้งหมดคือการคิดลบนะคะ หรือแม้กระทั่งสถานการณ์ที่เราอยู่รอบข้างแล้วมันทำให้เราจิตตกทำให้เราจิตขุ่นทำให้เราจิตกังวลหม่นหมองทั้งหมดคือลบ นะคะวันนี้ ครูมีสามเทคนิคครูรุ่งเองมีสามเทคนิคสามขั้นตอนที่จะหลุดออกจาก สถานการณ์ลบนั้นหรือความคิดลบนั้นหรืออะไรก็ตามที่มันอยู่ในวังวนของการลบ ได้ยินเสียงพิณครูไหมครูเปิดเสียงพิณคลอคลอเพราะว่าอะไรจะได้กลบเสียงพัดลมอย่างน้อยก็เพราะกว่าเสียงพัดลมเออนะคะเสียงพิณอย่างน้อยก็เสนาะหูกับเสียงพัดลมอ่ะโอเคแม่วันนี้สีแดงแรงฤทธิ์น่าดูเลยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีคนที่เข้ามานะขอบคุณนะคะมานั่งฟังสดๆถ้าฟังได้ถ้าเกิดไม่ว่างไม่เป็นไรแล้วฟังย้อนหลังเอานะคะ ความรู้ ต่อให้สดหรือแห้งก็ยังมีประโยชน์อยู่ดีอ่ะ ทีนี้ มาสู่ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นแรกข้อแรกเลยนะคะถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์ลบๆไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ ผู้คน เกิดการ ขัดแย้งเกิดการทะเลาะเกิดการขัดใจเกิดการโต้แย้งไปมาสถานการณ์แบบนั้นคือลบชัดเจน เราไม่อยากเราไม่อยากได้ยินเพราะอะไรถ้าเกิดเรายังได้ยินอยู่ทุกอย่างมันจะคุกรุ่นอยู่ในหัวเรา หรือแม้กระทั่งการโต้แย้งกันภายในหัวของเรา ตัดสินไม่ได้ว่าจะเอายังไงเอาแบบนี้สิทำแบบนี้สินี่บอกอย่าเลยไม่ได้มันไม่มันไม่ถูกต้องมันอันตราย ทำเลยทำเลยต้องกล้า อย่าเลยสมองของเรามันจะประมวลภาพมันจะมีสองฝั่งเสมอสำหรับครูเมื่อก่อนครูจะเรียกว่านางฟ้ากับนางมารเขาจะต่อสู้กัน นะคะจะต่อสู้กันว่าอันนี้บอกว่าเอาเลยเอาเลยทำดีดีนี่บอกว่าอย่าเลยมันมันมันเสี่ยงเกินไปมัน เขาจะทะเลาะกันอ่ะนี่เรียกว่าสถานการณ์ลบ เมื่อเราเจอสถานการณ์ลบไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมผู้คนทะเลาะกันหรือในหัวเราทะเลาะกัน นะคะ ข้อหนึ่ง เรา จะต้องพาตัวเราออกจากสถานการณ์นั้นให้ได้ เดี๋ยวนั้นเลย นะคะเราจะต้องเอาตัวของเราย้ายออกไปจากสถานการณ์นั้น ด่วน ถ้าเป็นสถานการณ์ที่มีคนกำลังขัดแย้งเรามูฟตัวเองออกไปด่วนเลย แต่ครูขาถ้ามันเป็นเสียงในหัวแล้วล่ะเขาทะเลาะกันอยู่อะทะเลาะกันใหญ่เลยสองฝั่งตัดสินใจไม่ได้ เราก็ย้ายสมองย้ายความคิดออกจากสถานการณ์นั้นด่วนก็คือหยุด สถานการณ์นั้นนะคะหยุดคิดเรื่องนั้น หรือถ้าเป็นสถานการณ์ที่ขัดแย้งออกไปจากตรงนั้นทันที นะคะเพราะว่าอะไร ถ้าเรายังอยู่ตรงนี้ยังอยู่ในกลุ่มเราก็จะได้รับสัมผัสทุกอย่างมันก็จะแบบทำให้ตอกเข้า ทุกการสัมผัสเข้าหมดดังนั้นเราจะไม่สามารถที่จะ หาทางออกได้เราไม่สามารถที่จะหยุดมันได้ นะคะดังนั้นแล้วเราต้องเอาตัวเองออกไปจากสถานการณ์นั้นก่อน นะคะเพื่อไม่ได้ยินเพื่อไม่ได้รับรู้นะคะความคิดในหัวของเราก็คือหยุดคิดนั่นแปลว่าเราออกจากสถานการณ์ เทคนิคที่สองขั้นต่อมาข้อสองนะคะ เราต้องหากิจกรรมที่เรารัก กิจกรรมที่เราชอบเอามาวางแทน เช่น ถ้าคุณเป็นคนรักธรรมชาติย้ายตัวเองออกไปนั่งอยู่ในธรรมชาติใต้ต้นไม้ ถ้าชอบแม่น้ำก็ไปนั่งข้างบ่อปลาข้างริมคลอง ข้าง สวนหย่อมสาธารณะที่มีน้ำ ถ้าเราชอบเด็ก รักในความเป็นเด็กก็เปิดรูปเด็กดูฟังเสียงเด็กหัวเราะ ฟังเสียงเด็กเล่น เพื่อที่จะทำให้เรา ลืมหลุดออกจากสถานการณ์เมื่อกี้นี้ ถ้าใครชอบฟังเพลงก็เปิดเพลงเพราะๆที่เราชอบแต่ไม่เอาเพลง hardcore ที่แบบร้อนๆนะไม่เอาไม่เอาเพลงที่กระตุ้นอารมณ์เมื่อกี้นะ ไม่ใช่กำลังโกรธกำลังเคืองออกไปไปหาเพลง ที่มัน กระแทกอารมณ์เลยแบบนั้นไม่ได้นะ นะคะแม่อกหักก็อกหักเลยอกหักออกไปไปเปิดเพลงอกหักซ้ำไปอีกอันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นแปลว่า หา หาอะไรมาสนับสนุนอันนั้นไม่ใช่นะคะ เปิดเพลงเพราะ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 เบาๆฟัง ฟังเสียงเด็กหัวเราะฟังเสียงน้ำฟังเสียงนกถ้าใครชอบธรรมชาตินะคะทำอะไรก็ได้ที่ให้รู้สึกว่าเราเริ่ม enjoy กับสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบ นะคะ แล้วเราจะรู้สึกเพลินนะคะ ข้อที่สอง เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเรารู้สึกเพลินกับสิ่งที่เรารับ สิ่งที่เราชอบแล้ว มันจะเกิดอารมณ์ที่กำลังเบา สบาย ลืมแล้วภาพเมื่อกี้ ลืมแล้วนะคะ ที่คิดๆตีกันในหัวเมื่อกี้ พอเราย้ายที่ปุ๊บ ฟังเสียงเพลงสิ่งที่เราชอบเพราะๆ เสร็จแล้วต่อเนื่องเลย เทคนิคที่สาม ข้อที่สาม นะคะ ให้เรานึกถึงอารมณ์กำลังเคลิ้มเลย นึกถึงจินตนาการถึงสิ่งที่เราอยากจะได้ อยากจะมีในอนาคต เราอยากจะมีชีวิตที่เป็นแบบไหน เราอยากจะมีบ้านหลังใหญ่อยู่กับครอบครัวครบทุกคน เราอยากจะมีรถคันราคาแพง เราอยากจะมีสวนหย่อม เราอยากจะมีบ้านที่เป็นบ้านสวน เราอยากจะมีอาณาจักรของเราที่สวยงามเป็นส่วนตัว เราคิดณขณะที่เรากำลังอยู่ในกิจกรรมที่เราชอบ ฟังเพลง ฟังเสียงน้ำ แล้วก็จินตนาการถึงสิ่งที่เราอยากได้ เห็นภาพในหัวให้ชัด แล้วให้คุณดื่มด่ำเกาะอยู่กับอารมณ์ที่จินตนาการเห็นภาพและภาพมันจะคมชัด เห็นบ้านหลังสวย เห็นรถเราจอดอยู่สีอะไร เห็นลูกๆ เห็นแฟน เห็นสามีภรรยา เห็นพ่อแม่นั่งคุยกันหัวเราะแบบไหน ใส่อารมณ์นี้เข้าไปเยอะๆ นะคะ แล้วคุณจะรู้สึกดูดดื่มกับอารมณ์นั้น นี่เป็นการฝังจิตใหม่ พอเราฝังจิตให้เราเกาะอยู่ตรงนั้นนานที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ให้เกาะอารมณ์แห่งจินตนาการของคุณเกาะให้นานที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แล้วคุณจะลืมความลบเมื่อกี้ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกครั้งที่คุณเจอสถานการณ์ลบหรือเป็นสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ คุณทำแบบนี้ให้ได้ทุกครั้ง แล้วสมองของคุณอ่ะเขาจะคุ้นชินกับการปรับตัว แรกๆอาจจะหนัก อาจจะฝืด อาจจะรู้สึกว่าไม่กลมกลืน ภาพไม่ชัดนะคะ แต่ข้อที่สองคุณจะเคลิ้มแน่ๆ เมื่อคุณได้ฟังสิ่งที่คุณชอบ ได้เห็นสิ่งที่คุณชอบ แล้วมันจะเบานะคะ พอมันเบาเสร็จปุ๊บเนี่ย แคะหูไปด้วยแล้วครูก็ลมมัน ลมมันพัด พอลมมันพัดเสร็จแล้วผมมันเข้าหูครู มันก็เลยคัน อ่ะ พอคุณเริ่มรู้สึกเบาแล้วคุณจินตนาการภาพเห็นภาพและภาพคุณจะชัดมาก ทำแบบนี้ทุกครั้งที่เจอสถานการณ์ที่ยากลำบาก ที่คุณรู้สึกว่ามันลบนะไม่เอาแล้วนะ แล้วมันจะเกิดผลตรงไหนรู้ไหม ทันทีที่คุณเจอสถานการณ์ลบ หรือทันทีที่คุณเริ่มคิดลบ สมอง เขาจะรับรู้ได้จิตเขาจะรับรู้ได้ทันทีว่าเฮ้ยต้องปรับ แรกๆอาจจะนาน ตอนหลังเมื่อเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกเขาจะเริ่มปรับว่าพอเจอสถานการณ์ปุ๊บเขาจะปิดภาพเลยจะปิดภาพปุ๊บเขาจะไปหาสถานการณ์ เขาเรียกอะไร ความคุ้นชินน่ะมันจะทำให้เขาปรับตัวได้โดยที่คุณน่ะไม่ต้องย้ายที่ด้วยซ้ำนะคะเมื่อคุณทำไปครั้งที่เก้าครั้งที่สิบแล้วเนี่ยเมื่อทันทีที่คุณเจอสถานการณ์ลบพอเขาปิดภาพปุ๊บออกจาก สถานการณ์คือขั้นตอนแรกข้อแรกเขาจะสามารถที่จะ enjoy อาจจะฟังเพลงอาจจะรู้สึกถึงเสียงน้ำอาจจะนึกถึงภาพได้เอง นั่นหมายถึงว่าคุณทำจนเริ่มเก่งแล้วนะคะเริ่มชินแล้วแล้วคุณจะเห็น เสร็จแล้วคุณจะสามารถจินตนาการภาพของคุณได้เลยต่อข้อที่สาม และถ้าคุณทำบ่อยๆบ่อยๆและบ่อยๆจนคุ้นชินความคิดลบ จะน้อยลงมากๆจะน้อยลงมากๆเลยเพราะอะไรจิตเขาคุ้นชินเมื่อเห็นปุ๊บเขาตัดออกเมื่อเห็นปุ๊บเขาตัดออกนะคะดังนั้นแล้วลองเอาไปทำลองเอาไปใช้นะคะไปทำดูรับรองเห็นผลแน่นอนนะคะคุณจะฝึกตัวเองได้แบบง่ายๆเลยหลังจากที่คุณ เริ่มไปสักพักหนึ่งแล้วนะโอเคนะคะอยากจะให้ทุกคนนะคะ เอาไปทำแล้วเห็นผลยังไงแล้วมาคุยกันในเมื่อเวลาที่มาเจอกันแล้วก็มาเล่าให้คุณฟังเล่าให้ครูฟังหรือไม่ก็ inbox เข้ามาหาครูได้นะคะหรือกดทักทายเข้ามาหาครูรุ่งเองได้ในทุกช่องทางเลยที่เจอนะคะว่าได้ผลเป็นยังไงบ้างชีวิตเปลี่ยนไปยังไงนะคะด้วยความปรารถนาของครูที่อยากจะให้ทุกคนเปลี่ยนชีวิตเพราะครูรุ่งเองเคยเปลี่ยนมาแล้วนะคะเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา แล้ว ภาพรวมๆนะคะของชีวิตเราจะเปลี่ยนไปเลยกลุ่ม ที่เราเคยคลุกอยู่กลุ่มเพื่อนกลุ่มทุกสิ่งอย่างที่เป็นภาพลบจะค่อยๆเลือนหายแล้ววันๆคุณจะได้เจอแต่สิ่งดีๆ นะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้คุณน่าจะไปแค่นี้นะน่าจะไปแค่นี้แล้วคราวหน้านะคะค่อยมารับเทคนิคใหม่ๆไปปรับเปลี่ยนชีวิตกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ครูรุ่งไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามานะ ขอบคุณที่ผ่านขึ้นไปแล้วแล้วครูอ่านไม่ทันแล้วนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ